มาก็ ผสมการันตีรอบที่5ใช่ป่ะหยก
ค่ะ
ไปลุยเอาให้มันได้สีลุ้นๆหน่อย ได้เห็นเสียงเห็นสี เออ
เป็นฟันนะ
ยังอีกยังจะจิ้มไม่โดนอีก อันนี้ถือว่าเป็นเคสเหรอ30แล้วนะโยก มาเปล่า
좀 더 잘 도망쳐봐.
잘했어, 매그넘.
내 타깃이 되다니 운이야.
ไม่ใช่
คือแบบ
เฮ้ย รู้
นี่ใช่เหรอ
เนี่ย50คู่หยกเห็นแสงหนึ่งอ่ะ
เป็นผู้ฝึก
ก็คือคาดหวังก่อนการันตีได้จริงๆเหรอ
ไม่ได้ โอ้ยเศร้าซึ้ง
75คู่แล้วนะโยกแสงหนึ่งนะ80คู่
โอ้ ทำพอขนาดนี้เลย ไม่มีแต่เสือเหรอหรือมันต้องใช้สูตร
สู่ดีอ่ะ คู่101ถึง150แล้วไปผสมเองปะ
โอเค
แล้วโยกก็มากด50คู่สุดท้าย เฮ้ยโยก
เลยลูกเลย
โยกจะ 101แสงไม่ได้โยก
นอนหรือไป
อีกทีนึง ต้นอะไร
นี่แหละ
ผสมไม่เคยจะโผล่แสง
นาน
เรียบร้อย
ก็เกือบ
ไป นี่มันแกงกระทิงนี่หว่า
ไป จริงนี่มันกระทิงเพื่อนรัก
ยิ่งผสมก็ยิ่งเครียดจบบอก
อะไรยิ่งพอ เออ
ยก
โอ้โหหนูวิสา
115 แล้วยก
อะไรได้ที่
ไม่เคยจะมา
เดี๋ยว
ขอแสงสักหนึ่งได้ไหมขอสักลุ้นหน่อย
จริง แสง มันคือ แสงไม่มีมีแต่แสงลูกหมี โอ้เกลือแท้
135แล้วยก
จริง ไม่ใครมาดำนาแล้วถ้าเราแล้วมาความเกลือ
140แล้ว
โอ้โห
ต้องใช้สูตรเดียว
จริง
กดเป็นเลข ยังไม่มาอีกเหรอ
เกลือ
เหลืออีกอ่ะ
ไม่มา อยาก ปวดก็ไปกันตรงนี้แหละ
ไปยกจัดการที่เหลือซะไม่ไหวแล้วเกมมันเกลือ
เออ
เฮ้ย
นี่แน่ถ้าคุณถามนะคะ
나가죠.
เฮ้ย
ถูกอะไรเนี่ย
ตัวโปรดหยกกี้เลย
ถูก อ๋อเรียกเพื่อนรักกันเหรอ
จริง
หมดแสดงว่า
อ้าวได้ลุ้นหลังไว้
너
ไม่ใช่
ถูกเพื่อนรัก
อุ้ยแก๊งเพื่อนรักหยกกี้ทั้งนั้นเลยนี่หว่า
แต่เพื่อนรัก
หมดดวงละ แล้วก็ไปจบที่การันตีเลยซองละ
จริง
เฮ้ยยังมาว่ะ
โอ้
เฮ้ยพี่ซีกดาวแดง
โหเพื่อนรักอีกแล้ว
ยังพี่ซีกยังไม่ตันได้อยู่
เราเป็นพี่เก็เพื่อนรักนะ
อีกสักตัวไหม
บอกว่าไม่มีหรอกนะ โอ้ ไปก่อนนะทุกคน ไปก่อน
ไปเลยการันตี <laughs> ลุ้นแค่ว่าตัวอะไรมา
ทุกคน
내 공연 또 보러 와.
อะไรอ่ะคือพอมันเป็นการันตีแล้วมันต้องโชว์แสงการ์ดด้วยเหรอ
여우한테 홀린 것 같 지?
เออต้องลีลาเสียหน่อย
공 정한 저울과 정 의
จุลี
ลีลาเสีย
<laughs>
그대와 함.
ตาม step เป๊ะทุกตัวต้องดาวเท่ากันเฮ้ยคัสซี่อยู่ไหนไอ้โยก
โอ้โหทุกคน เออเนี่ยหนึ่งดาวหมดเลยไม่ไป
ก็ การันตีที่5ทุกคนกับจูลิ1ฟ้า เกมหมุน
강철 같은
เข้ากันทุกคน
แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ความเกลือในเซิร์ฟ global ด้วยนะครับ จากผู้เล่นชาวเกาหลีท่านหนึ่ง ที่ท้อแล้ว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ